สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเหรียญหลวงพ่อสะอาด วัดหนองเสม็ด จังหวัดชลบุรี เป็นเหรียญที่ระลึกงานผูกพัดสีมาฝังลูกนิมิต วัดหนองเสม็ด อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี ปีพ.ศ. สองห้าสี่เจ็ด เนื้อทองแดง ขนาดความกว้าง สองจุดแปด เซนติเมตร สูง สามจุดสาม เซนติเมตร ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อสะอาดหน้าตรงครึ่งองค์ ด้านล่างของหลวงพ่อจารว่า พระครูสุวรรณชโลปราการ วงเล็บหลวงพ่อสะอาด ด้านหลังจารว่า ที่ระลึกงานผูกพัดสีมาฝังลูกนิมิต วัดหนองเสม็ด อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า มกราคม สองห้าสี่เจ็ด ถัดขึ้นไปจารเป็นภาษาขอมว่า หิริโอตตัปปะ หิริแปลว่าความละอายแก่ใจ ความละอายต่อบาป หมายถึงความละอายใจตัวเองต่อการทำความชั่ว ความผิด ต่อการประพฤติทุจริตทั้งหลาย และความละอายใจตัวเองที่จะละเว้นไม่ทำความดี ซึ่งควรจะทำให้เกิดมีในตน เช่น บิดามารดา มีความละอายใจที่จะไม่ดูแลบุตรของตน เช่นนี้เรียกว่ามีหิริ หิริเป็นธรรมะรักษาคุ้มครองโลก ทำให้โลกเกิดสันติ ทำให้คนเราอยู่กันอย่างสงบสุข เพราะคนที่มีหิริจะเกลียดความชั่ว และละอายที่จะทำความชั่ว ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทำให้ไม่ก่อความเดือดร้อนให้แก่โลกและสรรพสัตว์ทั้งปวง หากเราคิดจะทำสิ่งใดที่เป็นความชั่ว ความละอายจะเกิดขึ้นมาในใจ แม้ว่าคนอื่นจะไม่เห็น คิดทำชั่วคืออย่างไร คิดทำชั่วคือคิดในสิ่งใดที่เป็นไปเพื่อความเลวทราม ไม่ถูกต้องทางศีลธรรม ทางธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนั้นเป็นความเลว ความละอายนี่แหละเป็นต้นเหตุให้ทำความดี ความดีทั้งหมดเกิดจากความละอายทั้งนั้น ความไม่ดีก็เกิดจากความไม่ละอายด้วยเช่นกัน โอตตัปปะ แปลว่าความเกรงกลัว หมายถึงความสะดุ้งกลัวต่อผลของความชั่ว ต่อผลของความทุจริตที่ทำไว้ โอตตัปปะ เป็นอาการของจิตที่หวั่นไหว เมื่อจะทำความชั่ว เพราะกลัวความผิดที่จะตามให้ผลในภายหลัง เกิดขึ้นได้เพราะคิดถึงโทษ หรือความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นจากการทำชั่ว จากการประพฤติทุจริตของตน เช่น ตัวเองต้องเดือดร้อน เกิดความเสียหาย เสียทรัพย์สินเงินทอง เสียอิสรภาพ หรือถูกคนอื่นตำหนิติเตียน ถูกสังคมรังเกียจเป็นต้น โอตตัปปะเป็นธรรมะคุ้มครองโลกคู่กับหิริ เพราะคนที่มีโอตตัปปะย่อมกลัวที่จะทำความผิดทำให้งดเว้นจากการประพฤติต่างๆได้ อันเป็นเหตุให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข เกิดสันติภาพขึ้น หิริโอตตัปปะจึงแปลว่าความละอายและเกรงกลัวต่อบาป ถ้าทุกคนมีหิริโอตตัปปะอย่างนี้แล้ว กฎหมายบ้านเมืองทุกมาตราก็จะไม่มีใครกล้าทำผิด ถัดขึ้นไปจานยันนะโมพุทธายะ หรือที่เรียกว่ายันพระเจ้าห้าพระองค์ เป็นยันที่สุดแห่งความเข้มขลังอันมากไปด้วยพุทธคุณหลากหลายประการ ทั้งแคล้วคลาด คงกระพัน เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ ซึ่งมีห้าอักขระขอมอันศักดิ์สิทธิ์ คือ นะโมพุทธายะ เป็นอักขระที่ใช้แทนพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ จึงถือว่าเป็นคาถาหลักๆที่นิยมใช้กันอย่างกว้างขวางมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยมีความเชื่อกันว่า หากผู้ใดบริกรรมคาถาบูชาสรรเสริญพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ สวดนะโมพุทธายะ ด้วยจิตอันสงบมั่นคงแน่วแน่ จะเกิดพุทธคุณครอบจักรวาล ทั้งเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ แคล้วคลาด คงกระพัน มีกำลังกายกำลังใจที่ดี ไม่เกรงกลัวต่อภยันตรายต่างๆ สำหรับความหมายของนะโมพุทธายะมีดังนี้ นะหมายถึงพระกุกกุสันโธ ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรก ใช้เขียนแทนธาตุน้ำหรืออาโปธาตุ ใช้ในการปลุกเสก ให้เกิดพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม โมหมายถึงพระโกนาคม ใช้เขียนแทนธาตุดินหรือปฐวีธาตุ ใช้ในการปลุกเสกให้เกิดพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรี
พุธ
หมายถึงพระกัสสปะ ใช้เขียนแทนธาตุไฟหรือเทโชธาตุ ใช้ในการขับไล่สิ่งอัปมงคลหรือสะเดาะเคราะห์ ทาหมายถึงพระสมณโคดม ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ใช้เขียนแทนธาตุลมหรือวายโยธาตุ ใช้ด้านการล่องหนกำบังตน ยะหมายถึงพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปจะประสูติหลังปีพศห้าพัน ใช้เขียนแทนอากาศธาตุ ถัดขึ้นไปจานยันอุณาโลม ซึ่งเป็นปฐมยันแห่งยันทั้งปวง ถือเป็นปฐมยันที่สูงสุด ศักดิ์สิทธิ์ และสร้างความสำเร็จถึงขั้นสูงสุด ด้านซ้ายของยันอุณาโลม จานเป็นภาษาไทยว่าธรรมะ ด้านขวาของยันอุณาโลม จานเป็นภาษาไทยว่าคุ้มครองโลก สรุปโดยรวมพุทธคุณของเหรียญหลวงพ่อสะอาด วัดหนองเสม็ดชลบุรี ก็คือแคล้วคลาด คงกระพัน เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ และทำให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข